สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกันในช่องภัทราพากินพาเที่ยว Channel เหมือนเดิมนะคะ มื้อนี้สิพามาลาบปลาดุกค่ะพี่น้อง มาค่ะมาใบปลานำกันก่อนค่ะ มาค่ะพี่น้องมาใบปลานำกันค่ะ เอาก้างมันออกจากอันเอาเนื้อมันออกจากก้างเนาะค่ะ ระวังด้วยค่ะก้างปลาดุก ค่ะเอาก้างมันออกหมดเลยค่ะพี่น้อง พอเฮาใบออกจากกันก้างมันแล้วเฮาก็สิฝักเนาะค่ะบัดนี้ เอามาสับให้ละเอียดค่ะพี่น้อง มาค่ะพี่น้อง เนื้อปลาที่เฮาอั่นใบออกมาเนาะค่ะเฮาก็สิมาฝักเนาะค่ะบัดนี้ นะคะ ฝักทีละน้อยค่ะ สับให้ละเอียดเลยค่ะพี่น้อง มาค่ะพี่น้อง ต่อไปเป็นขั้นตอนการทำค่ะบัดนี้ เนื้อปลาดุกเนาะค่ะที่เฮาอั่นสับเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาลงไปเลยค่ะ วัตถุดิบเฮาก็มีเนาะค่ะ ต้นหอมผักชีผักชีใบเลื่อยเนาะค่ะ ข่าหั่นค่ะ หั่นละเอียดเลยเด้อค่ะข่า แล้วก็จะเป็นหอมแดงค่ะ หัวหอมแดงแล้วก็มะนาวค่ะ มาค่ะพี่น้อง ใส่ลงไปเลยค่ะ หัวข่า สิได้หอมๆค่ะพี่น้อง ค่ะ ผงปรุงรสค่ะชูรส พริกผงค่ะ แซ่บๆจักหน่อยค่ะ น้ำปลาค่ะ ตามด้วยน้ำปลาร้าค่ะ เดี๋ยวใส่อันนี้ก่อน ต้นหอมผักชีค่ะผักชีใบเลื่อยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะส่วนหนึ่ง ตามด้วยหอมแดงหั่นค่ะ ข้าวคั่วค่ะพี่น้องลืมบ่ได้เดะ ลาบปลาดุกค่ะ บีบมะนาวค่ะพี่น้อง คนเละค่ะ หอมแล้วค่ะพี่น้อง หอมค่ะพี่น้อง ซิมเบิ่งค่ะพี่น้อง แซ่บแล้วค่ะพี่น้อง มาค่ะกินนำกันค่ะ มาค่ะพี่น้องแซ่บๆนำกันค่ะบัดนี้ ลาบปลาดุกค่ะ พอเฮาหย่ำไปเนาะค่ะ มันก็ไปถือข่าค่ะ หัวข่าค่ะ หอมหอมค่ะพี่น้อง อย่าลืมนะค่ะ ฝากเพจคือเก่าค่ะพี่น้อง ภัทราพากินพาเที่ยว Channel เนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาเนาะค่ะ มาค่ะพี่น้อง เมนูมื้อนี้ก็แซ่บคือเก่าค่ะ หมักแตงค่ะ อืม กับข้าวเหนียวฮ้อนๆค่ะ เมนูข้าวเบิดติ๊บคือเก่าค่ะพี่น้อง หมักแตงก่อนอ่อนพี่น้องเอ้ย มันแซ่บหลายค่ะเบิดคำสิเว้า เพจนี่เน้นกินค่ะ ว่าบ่เป็นปานใดค่ะ อืม สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ ที่กดเลื่อนมาเจอกัน ฝากกดหัวใจดวงน้อยๆให้หน่อยเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาค่ะพี่น้อง สำหรับคนที่กดให้กันเนาะค่ะ คนที่ผ่านมาเจอ ก็ให้สุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะ โชคมาร่ำรวยค่ะพี่น้อง ถูกหวยรวยเบอร์ค่ะ ร่ำรวยร่ำรวยเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้แล้วค่ะ ลาบปลาดุกค่ะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ